ใน YouTube ขึ้นแบบนี้ครับ เมื่อเราสมัครการสร้างรายได้เปิดช่อง YouTube แล้ว แล้วเราเข้าไปเปิดการสร้างรายได้แต่ขึ้นคำว่า การสร้างรายได้ไม่พร้อมใช้งานในประเทศของคุณ โปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube ไม่พร้อมให้บริการในตำแหน่งปัจจุบันของคุณ หากคิดว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง โปรดอัปเดตตำแหน่ง เห็นไหมครับ ทาง YouTube ก็แจ้งมาแบบนี้ สมัครช่องใหม่ YouTube ใหม่ มีวิธีการแก้ไขง่ายๆ มาดูพร้อมๆ กันครับ มาดูวิธีการแก้ไขกรณีที่ทาง YouTube แจ้งว่าทางเราไม่มีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีสิทธิ์หรือว่าประเทศที่ไม่มีสิทธิ์นะครับ เราก็ต้องใช้โทรศัพท์แบบนี้ครับ แตะไปที่ Google Chrome แล้วเราก็หมุนแบบอัตโนมัตินะครับ จะใช้โทรศัพท์มือถือหมุนแบบอัตโนมัติ แตะไปที่ Google Chrome ครับ แตะเข้าไปแล้วใช้โทรศัพท์หมุนแบบอัตโนมัติแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า แตะเข้าไปครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า youtube.com slash นะครับ dashboard youtube.com/dashboard แตะค้นหาครับ จากนั้นก็จะลิงก์เข้าสู่หน้า YouTube หลักครับ ก็คือ YouTube หลักนะครับ ก็คือหน้าแดชบอร์ดของช่อง YouTube หลัก อันนี้ YouTube หลักนะครับ เราจะมีช่องแบรนด์ต่างหาก สังเกตโลโก้ด้านขวาครับ แตะเข้าไปครับ แล้วแตะไปที่คำว่าสลับบัญชี แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะคำว่าสลับบัญชีไปแล้วครับ ก็จะมีช่อง YouTube นะครับ YouTube แบรนด์ก็คือช่องนี้ครับ โชคดีมีเรื่องเล่า แล้วก็ความสุขบ้านนา แตะไปที่ความสุขบ้านนา สลับไปที่ YouTube แล้วก็สลับไปที่หน้าแดชบอร์ด หน้าแดชบอร์ดช่องความสุขบ้านนาครับ เห็นไหมครับ ความสุขบ้านนาตัวนี้ หน้าแดชบอร์ดช่องความสุขบ้านนายังไม่มีผู้ติดตาม ยังไม่มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ครับ ช่องเปิดใหม่ แล้วเรามาดูสังเกตนะครับ ด้านซ้ายล่างครับ ซ้ายล่างขอบซ้ายล่าง เราเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปหาตัว S นะครับ ตัว S แตะไปที่ตัว S เข้าไป การสร้างรายได้นะฮะ การสร้างรายได้ของ YouTube เลื่อนขึ้นไปครับ นี่ครับปัญหาหลักๆนะ ปัญหาหลักๆ เขาบอกว่า การสร้างรายได้ ไม่สามารถใช้งานได้ในตำแหน่งนี้ก็คือ ประเทศที่ไม่มีสิทธิ์นะครับ ประเทศที่ไม่มีสิทธิ์ มีวิธีการแก้ไขยังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ อัปเดตในเดือนกันยายน ปี 2024 หรือปี 2567 วิธีการแก้ไขกรณีที่การสร้างรายได้ของคุณไม่สามารถพร้อมใช้งานในประเทศของคุณ หรือว่าเรียกว่า ประเทศที่ไม่มีสิทธิ์นะครับ แล้วก็แตะไปที่ว่าอัปเดตตำแหน่งตัวหนังสือสีน้ำเงินเมื่อกี้ครับ แตะเข้าไปครับ รอทำการดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เข้าสู่หน้านี้นะครับ การตั้งค่า ข้อมูลพื้นฐานแล้วก็เลือกประเทศนะครับ แตะเข้าไปครับ เราต้องเลือกประเทศก่อนนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ ถ้าอยู่ประเทศไทย เลื่อนไปหาประเทศไทยแป๊บหนึ่งก่อนครับ เจอแล้วครับ แตะที่ประเทศไทย แตะไทยเข้าไปครับ แตะไปที่การตั้งค่าชั้นสูง นี่ครับ ฉันต้องการตรวจสอบ การวิดีโอทุกรายการ อันนี้อย่าเพิ่งทำนะครับ การเปิดใช้ฟีเจอร์ แตะเข้าไปก่อนครับ ก็ฟีเจอร์นะครับ ยังไม่สามารถเปิดได้เพราะว่ายังไม่เปิดช่องนะครับ
เอาตรงนั้นให้หมด
แตะข้อมูลพื้นฐานก่อน เลือกประเทศถูกต้องประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นแตะบันทึกตามลูกศรชี้ แตะบันทึกครับ รอทำการบันทึกนะครับ แตะตกลงแล้วรอทำการบันทึกดาวน์โหลดเข้าไปในแอป YouTube ก่อน เรียบร้อยครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อย เห็นไหมครับ เราสามารถเลื่อนไปดูได้ครับ เลื่อนลงมาก็เขียนว่า ร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ของ YouTube นะครับ ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ใน YouTube ได้เรียบร้อย แก้ไขปัญหาในกรณีที่ประเทศที่ไม่มีสิทธิ์หรือว่าตำแหน่งประเทศที่ไม่มีสิทธิ์นะครับ แก้ไขเรียบร้อย แต่อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งนะครับ มาดูเกณฑ์การสร้างรายได้ในปัจจุบันนะครับ ก็คือเกณฑ์การสร้างรายได้ในเดือนกันยายน 2567 ก็คือนะครับผู้ติดตามนะครับผู้ติดตามอย่างน้อย 500 คน เวลารับชมสาธารณะ 3,000 ชั่วโมง การแชร์คลิปวิดีโอ 3 รายการ หรือว่าการโพสต์คลิปวิดีโอ 3 รายการ หรือการดูคลิปวิดีโอ YouTube Short อย่างน้อย 3 ล้านวิวในรอบ 90 วัน ถ้าผ่านเกณฑ์ตัวนี้ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ หรือว่าขั้นตอนที่ 2 คือการยืนยัน 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 3 ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยให้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ แต่ถ้าเป็นกฎเกณฑ์เก่าก็คือ ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คน เวลารับชมสาธารณะ 4,000 ชั่วโมง การแชร์คลิปวิดีโอ การโพสต์คลิปวิดีโออย่างน้อย การโพสต์คลิปวิดีโอ 5 รายการ การดูคลิปวิดีโอ YouTube Short อย่างน้อย 10 ล้านวิวในรอบ 90 วัน ถ้าผ่านเกณฑ์ตัวนี้ไปได้ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ในรายได้เรียกว่ากฎเกณฑ์เก่าของ YouTube แต่อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งก็คือ อย่าลืมนะครับเข้าสู่หน้านี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องไปกดตัวนี้ครับ กดตัวนี้ที่เขียนว่า ส่งอีเมลเมื่อฉันมีสิทธิ์ ในแถบสีดำๆนี้ครับส่งอีเมลเมื่อฉันมีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ประมาณนี้ครับ แต่ไปที่แถบสีดำๆนะครับ ส่งอีเมลเมื่อฉันมีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ตัวนี้ เมื่อเราเปิดสร้างรายได้คือ ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ทุกเกณฑ์นะครับ ทาง YouTube ก็จะส่งอีเมล มาทางอีเมลให้เราครับ ให้เราบอกว่าจากYouTube Creator ยินดีด้วยคุณเป็น partner ร่วมเป็น partner ของเรา ให้แนะนำให้เราไปเปิดการสร้างรายได้ในแอป YT Studio ใครยังไม่ดาวน์โหลดแอป YT Studio ก็ไปดาวน์โหลดแอป YT Studio นะครับ ถ้าเป็น iPhone ไปที่ App Store ถ้าเป็น Android ไปที่ Play Store ดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า YT Studio ล็อกอินเข้าสู่ YT Studio แล้วให้เราไปเปิดการสร้างรายได้นะครับเปิดการสร้างรายได้เป็นตัว S สีเขียว เมื่อเปิดสร้างรายได้ในตัว S สีเขียวแล้วเมื่อครบ 10 ดอลลาร์ รายได้จาก YouTube เราครบโฆษณาเข้ามาโฆษณาเข้า มีรายได้เข้ามาอย่างน้อย 10 ดอลลาร์ ทาง YouTube ก็จะส่งจดหมาย PIN หรือเรียกว่าจดหมายรหัส PIN 6 หลักมาให้เรา เราก็นำรหัส PIN 6 หลักนี้มากรอกยืนยันตัวตน ใน Google นะครับยืนยันตัวตน เมื่อกรอกยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้เราผูกบัญชี AdSense เมื่อผูกบัญชี AdSense เสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถมาเปิดสร้างรายได้เป็น partner เป็นผู้สร้างรายได้หรือเรียกว่า creator ใน YouTube เสร็จสมบูรณ์ทำคลิปวิดีโอสั้น YouTube Short หรือว่าคลิปวิดีโอยาวตั้งแต่ 1 นาทีกว่า จนมากกว่าเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วแต่เราจะทำเมื่อมีโฆษณาเข้าแล้วก็มีรายได้เข้าทุกวันทุกวันทุกวัน เมื่อครบ 100 ดอลลาร์ในเดือนเดือนทุกเดือน ตัดยอดทุกสิ้นเดือนครับ เมื่อครบ 100 ดอลลาร์ตัดยอดทุกสิ้นเดือน หรือเกิน 100 ดอลลาร์ตัดยอดทุกสิ้นเดือน เดือนต่อไปทาง YouTube ก็จะโอนเงินมาให้เราครับโอนเงินมาให้เราในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ของเดือนถัดไป โอนเข้าบัญชีที่เราผูกบัญชีของ YouTube เรียบร้อยครับโอนเข้าบัญชี YouTube ของเราเรียบร้อยโอนเข้าบัญชีธนาคารของเราเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ หรือต้องการในทาง YouTube ส่งอีเมล แจ้งเตือนว่าคุณมีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ แล้วก็แตะไปที่สีดำๆตัวนี้นะครับ บอกว่าส่งอีเมลถึงฉันเมื่อฉันมีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ